เกาหลีเหนือกำลังก่อกำแพงกั้นชายแดนเกาหลีใต้เผยแพร่ 22 มิถุนายน 2567 15:18 น.ปรับปรุง 22 มิถุนายน 2567 15:29 น.โดยผู้จัดการออนไลน์ 2776 ภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดเผยเกาหลีเหนือดูเหมือนกำลังก่อกำแพงขึ้นตามแนวพรมแดนฝั่งที่ติดกับเกาหลีใต้ท่ามกลางบริบความสัมพันธ์ที่ทวีความตึงเครียดสื่อ BBC ของอังกฤษได้วิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมและพบว่ามีการแผ้วถางที่ดินภายในบริเวณเขตปลอดทหาร DMZ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าเป็นการกระทำที่อาจเข้าข่ายละเมิดข้อตกลงหยุดยิงกับเกาหลีใต้เขตปลอดทหารซึ่งกว้างประมาณ 4 กิโลเมตรถือเป็นพื้นที่กันชน buffer zone ระหว่างเกาหลีเหนือและใต้ซึ่งปัจจุบันยังคงเป็นคู่สงครามในทางเทคนิคเนื่องจากสงครามเกาหลีที่สิ้นสุดลงในปี 1953 นั้นไม่เคยมีการทำสนธิสัญญาสันติภาพอย่างเป็นทางการเขตปลอดทหารนี้ถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งและอยู่ภายใต้การควบคุมของแต่ละฝ่ายผู้เชี่ยวชาญระบุว่าความเคลื่อนไหวของเกาหลีเหนือนับว่าไม่ปกติและยังเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์สองเกาหลีกำลังร้อนระอุอย่างหนักด้วยณเวลานี้เราเพียงแต่บอกได้ว่าเกาหลีเหนือต้องการเสริมกำลังพลและยกระดับการป้องกันพื้นที่ชายแดนให้เข้มแข็งขึ้นเท่านั้นชริยะเซดีผู้สื่อข่าวจากเว็บไซต์ NK News ในกรุงโซลให้สัมภาษณ์กับ BBC จากที่ BBC ได้วิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูงบริเวณชายแดนเกาหลีเหนือใต้เป็นระยะทาง 7 กิโลเมตรเพื่อศึกษาความเปลี่ยนแปลงที่เกาหลีเหนือกระทำต่อพื้นที่ดังกล่าวพบว่ามีการก่อกำแพงขึ้นอย่างน้อย 3 จุดใกล้กับเขตปลอดทหารโดยกำแพงนี้มีระยะทางรวมกันราว 1 กิโลเมตรและอยู่ใกล้กับจุดสิ้นสุดพรมแดน ทางด้านตะวันออก BBC เผยว่ามีความเป็นไปได้ที่เกาหลีเหนืออาจกำลังก่อกำแพงตรงเส้นพรมแดนจุดอื่นๆด้วยและแม้จะไม่สามารถระบุวันเวลาที่เริ่มก่อสร้างได้แต่จากภาพถ่ายดาวเทียมในเดือนพฤศจิกายนปี 2023 ยังไม่พบว่ามีสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้ ตามการประเมินส่วนตัวของผมเชื่อว่านี่เป็นครั้งแรกที่เกาหลีเหนือสร้างกำแพงเพื่อที่จะแบ่งพื้นที่ออกจากกัน ดร.อุกยางผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารและการป้องกันประเทศจากสถาบันอาซานเพื่อนโยบายศึกษาในกรุงโซลบอกกับ BBC ย้อนไปเมื่อช่วงทศวรรษ 1990 เกาหลีเหนือเคยสร้างกำแพงต่อต้านรถถัง Anti-Tank Walls เพื่อกรณีที่เกิดสงครามขึ้นแต่ในช่วงหลังๆนี้พวกเขาก่อกำแพงสูง 2 ถึง 3 เมตรและไม่ได้ดูเหมือนกำแพงต่อต้านรถถัง ดร.ยางกล่าวเจ้าหน้าที่จากคณะเสนาธิการทหารร่วมเกาหลีใต้ JCS ระบุในงานแถลงข่าวเมื่อไม่นานนี้ว่ากองทัพโสมขาวสังเกต เห็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบูรณะซ่อมแซมถนนทางยุทธวิธีการวางทุ่นระเบิดและการแผ้วถางพื้นที่รกร้างที่ผ่านมาเคยมีรายงานเกี่ยวกับการเคลียร์ที่ดินในจุดอื่นๆของเขตปลอดทหารที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเกาหลีเหนือการแปรสภาพที่ดินอาจมีจุดประสงค์ในด้านการทหารหรือไม่ก็ได้ กิลจูบันอาจารย์จากสถาบันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเยอรมันแห่งมหาวิทยาลัยเกาหลีระบุมันช่วยให้การตั้งหอสังเกตการทำได้ง่ายขึ้นเกาหลีเหนือสามารถสอดส่องดูกิจกรรมทางทหารของเกาหลีใต้รวมถึงตรวจจับผู้ที่หลบหนี Defectors ข้ามแดนไปยังเกาหลีใต้ได้ด้วย เขากล่าวด้านวิกเตอร์ชารองประธานอาวุโส ฝ่ายเอเชีย และเกาหลีประจำศูนย์เพื่อยุทธศาสตร์ และระหว่างประเทศศึกษา ชี้ว่าการสร้างสิ่งปลูกสร้างขึ้นในเขตปลอดทหารอาจเข้าข่ายละเมิดข้อตกลงหยุด ยิงหากไม่มีการปรึกษาหารือกันก่อน สงครามเกาหลีปิดฉากลงในปี 1953 ด้วยข้อตกลงหยุดยิงโดยเกาหลีเหนือ และใต้ต่างให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่กระทำการมุ่งร้ายใดๆ ทั้งภายในจากหรือต่อเขตปลอดทหาร ขณะที่ข้อตกลงสันติภาพนั้นยังคงไร้วี่แวว